คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำนะฮะเราจะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลหรือเป็นพิธีกรรมต่างๆนะฮะครับวันนี้เราจะมาพูดมาเปิดตำนานเรื่องกบาลสเปียนและพนมกุเรนในตอนที่สองนะฮะครับเราจะมาพูดเรื่องของพนมกุเรนนะฮะครับพนมกุเรนนี่มีศิวลึงนับพันองค์อยู่ใต้น้ำนะฮะศาสนาอินดูหรือไสยวนิกายบูชาศิวลึงว่าเป็นต้นกำเนิดของสรรพสัตว์ในสรรพสัตว์สรรพชีวิตอยู่ในจักรวาลนี้นะศิวลึงก็คืออวัยวะเพศใช้แทน พระศิวะ และโยนีฐานโยนีที่ล้อมรอบพระศิวลึงนะก็คืออวัยวะเพศของ ของหญิงซึ่งหมายถึงพระแม่อุมาเทวีชัยยาของพระศิวะนั่นเองนะฮะ ชาวฮินดูเชื่อว่าตราบใดที่อวัยวะเพศทั้งสองยังอยู่ด้วยกันตราบนั้นโลกจะมีความอยู่เย็นเป็นสุขคือต้องคู่กันแยกกันไม่ได้นะฮะ จึงมีความเจริญรุ่งเรืองสำหรับการบูชาศิวลึงนั้นพราหมณ์จะประกอบพิธี ให้ผู้ที่บูชาน้ำน้ำมาราดบนศิวลึงและน้ำที่ลดนั้นก็จะไหลลงมาที่ช่องโยนีนะ ลงไปสื่อสมสูตรผู้คนที่มารองรับน้ำนี้เชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อันนี้เป็นความเชื่อเลยนะฮะ การประกอบพิธีกรรมการทำน้ำศักดิ์สิทธิ์กระทำไม่บ่อยนักโดยปกติแล้วแท่นศิวลึงจะถูกประดิษฐ์ไว้บนพระปรางประธานของปราสาทต่างๆนะฮะที่เราได้พบเห็นนะไม่ว่าจะเป็นพนมรุ้งของไทยหรือจะเป็นนครวัดนครธมหรือปราสาทหินต่างๆนะฮะเมื่อกระทำพิธีเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์จึงได้ปริมาณน้ำที่ไม่มากนักในในขณะนั้นชาวเมืองต่างๆก็พากันมารองรับน้ำกันมากมายพระเจ้าชัยวรมันที่สองเนี่ยทรงเห็นว่า เป็นความยุ่งยากและไม่ทั่วถึงจึงได้มีความคิดทำให้ให้แม่น้ำเสียมเรียบกลายเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เสมือนแม่น้ำคงคานะฮะพระองค์จึงให้โปรดให้สร้างศิวลึงอยู่ใต้น้ำใต้น้ำที่เป็นพันๆองค์นะฮะ เพื่อให้น้ำไหลผ่านรูปแกะรูปแกะสลักศิวลึงใต้น้ำจึงเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์น้ำที่ไหลผ่านตรงนั้นที่ลงมาเสียมเรียบจึงเป็นแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะให้ผู้คนมารองรับไปกินหรือนำไปฝากญาติมิตรที่อยู่แดนไกล ออกไปที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาศิวลึงอยู่ใต้น้ำเป็นช่วงต้นแม่น้ำเสียมเรียบนี้อยู่บน ภูเขาประเทศที่มีหินทรายอยู่ใต้น้ำยาวหลายหลายร้อยเมตรนะฮะขอโบราณจึงได้ขุดทางสายน้ำ ใหม่ให้เบียนเบียนจากสายน้ำก่ำเนี่ยให้ไหลลงมาผ่านศิวลึงที่ขุดมาเป็นพันๆองค์นะฮะการกระทำแก่ศิวลึงใต้น้ำจึงได้สะดวกการแกะศิวลึงเรียบร้อยจึงได้กบทางเบี่ยงน้ำนั้นปล่อยให้น้ำไหลผ่านทางนะฮะครับก็เรื่องราวต่างๆนี่เราได้เปิดตำนานเรื่องของศิวลึงนะฮะตอนนี้สำหรับศิวลึงที่อยู่ใต้น้ำปริมาณ หนึ่งพัน พระองค์ซึ่งใช้แทนฤาษีพันเขาเรียกว่าใช้แทนฤาษีหนึ่งพันตนหรือ หนึ่งพัน องค์นะจากนั้นศิวลึงก็จะมีรูปพระวิษณุเทพที่แกะสลักอยู่นะ พนมบุเรนจึงเป็นที่ตั้งของมเหสบรรพตมหานครหมายถึงว่าพระศิวะส่วนบรรพตหมายถึงภูเขาหมายถึงว่า เมืองที่มีที่อยู่ของพระศิวะพนมบุเรนจึงเป็นนิมิตรูปของพระ สุเมนสุเมรราชที่มี หนึ่งร้อยเก้า ยอดนะฮะหนึ่งร้อยเก้า ยอดนะฮะยอดเขาสูงถึงเขาไกรลาศเป็นที่อยู่ของพระศิวะและพระนางอุมาเทวีและพนมบุเรนก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาหิมาลัยนี่คือเขาเปรียบเทียบเลยนะก็ย้อนอคือก๊อปปี้มาจากประเทศอินเดียภูเขาหิมาลัยเลยนะที่มีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลลงมาจากทานสวรรค์นะฮะน้ำตกพนมบุเรนหลังจากชมความมหัศจรรย์ของ ศิวลึงเป็นพันงานแล้วสายน้ำที่ไหลผ่านลงมาสู่ที่ต่ำยังเกิดให้มีน้ำตกสวยงามเป็นสองชั้นครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาเราจะพาคณะเราเนี่ยจะไปเปิดตำนานเรื่องราวของศิวลึงเรื่องราวของพระตรีมูรติเรื่องราวของพระเจ้าสร้างโลกเรื่องราวของพระราชิกโดยก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสามองค์เป็นผู้นำเราจะไปเปิดตำนานให้ทุกท่านได้ทราบได้รู้เห็นที่มาของพระตรีมูรติเทพศิวลึงหรือ พระเจ้าสร้างโลกหรือ เขาเรียกว่าตัวเกิดตัวพ่อตัวกำเนิดหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าประเขกครับสำหรับวันนี้ก็ให้ความรู้ท่านแค่นี้ก็ต้องขอลาท่านด้วยเวลาเพียงอันนี้สวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย